สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะนี่ก็เป็นล่าสุดนะคะ ล่าสุดก็มีข่าวสารมาแจ้งนะคะ จาก ทนายสุกิจนะคะ ได้พูดแล้วนะคะ พูดถึงลุงพลนะคะ แล้วก็ทนายตั้มแล้วก็ ท่านอนะคะ คุณอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ
ล่าสุด ทนายสุกิจ พูลศรีเกษม ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เกี่ยวกับลุงพลและอัจฉริยะดังนี้ครับ การรับฟังพยานหลักฐาน ทางนิติวิทยาศาสตร์ในคดีอาญาที่มีโทษจำคุก โดยดร.สุกิจ พูลศรีเกษม นักวิชาการด้านกฎหมาย ศึกษากรณีเครื่องซินโครตรอน พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ รับฟังเป็นพยานหลักฐานได้เพียงใด ผมได้ดูข่าวอมรินทร์แล้ว ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับพยานหลักฐานทางคดีที่มีการออกหมายจับคือ พยานทางนิติวิทยาศาสตร์ มีเส้นผม 3 เส้น ไม่มีรากผม พิสูจน์แล้วเป็นสารพันธุกรรม เป็นของฝ่ายทางมารดาน้องชมพู่ผู้ตาย การรับฟังพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในคดีอาญาที่มีโทษจำคุกนั้น เจ้าหน้าที่ต้องมีความรู้ด้านการสืบสวน ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ ใช้ในการรับฟังพยานหลักฐานประกอบด้วยคำให้การของคู่ความ พยานผู้เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลย รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในกระบวนการยุติธรรม และขั้นตอนการปฏิบัติงานเพื่อให้ได้มาซึ่งพยานหลักฐาน ทั้งนี้ก็เพื่อให้กระบวนการพิจารณาฟังและชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม สามารถระบุถึงสาเหตุขั้นตอนวิธีการ ในการกระทำผิด และสามารถนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ซึ่งการพิจารณาพยานหลักฐานของศาล ในการรับฟังและชั่งน้ำหนัก พยานหลักฐานนั้น ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว เพียงแต่อยู่ภายใต้บทบัญญัติของกฎหมาย ที่ให้อำนาจในการพิจารณา ศาลฎีกาได้ให้แนวทางไว้ ตามหลักกฎหมายปวิพมาตรา 95 บัญญัติว่าห้ามมิให้ยอมรับฟังพยานบุคคลใดเว้นแต่พยาน ประเภทแรกคือเป็นผู้ที่ได้เห็นได้ยิน หรือทราบข้อความ เกี่ยวในเรื่องที่จะให้การ เป็นพยานนั้นมาด้วยตนเอง โดยตรงหรือที่เรียกกันว่าประจักษ์พยาน ตามนัยยะ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2498/2558 พยานหลักฐาน เทคโนโลยี ความรู้ รวมถึงกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ ไม่อาจทำให้ศาลรับฟังพยานหลักฐาน ประกอบการวินิจฉัยความผิดหรือบริสุทธิ์ของคู่ความได้ทุกกรณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ถูกกระทำอย่างไม่มีมาตรฐาน หรือเป็นเพียงความเห็นของพยานผู้เชี่ยวชาญ อันนี้สำคัญมาก ที่ฝ่ายทนายจำเลยจะใช้ประกอบการถามค้าน แต่ผมจะไม่เจาะลึก ถึงว่าต้องถามค้านอย่างไร แต่จะแจ้งรายละเอียดว่า ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญตามกฎหมาย อันมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในกระบวนการยุติธรรม ยุคใหม่ที่มุ่งเน้นพิสูจน์การกระทำความผิดของคนร้าย โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนั้น ประการแรก เครื่องตรวจพิสูจน์เป็นสากลหรือไม่ มีกฎหมายรองรับให้ใช้เครื่องเทคโนโลยีชิ้นนี้เป็นเครื่องพิสูจน์หรือไม่ ถ้าเป็นการกระทำที่ไม่มีกฎหมายรับรองตรวจพิสูจน์ยังไง หากพยานผู้เชี่ยวชาญไม่ได้ให้การจากต่อศาลจากองค์ความรู้ของตนเอง หรือไม่ใช่องค์ความรู้ทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ได้รับการยอมรับ ต้องถือว่าพยานผู้เชี่ยวชาญนั้นไม่น่าเชื่อถือ เป็นพยานที่ไม่มีน้ำหนัก ให้เชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความรู้จริง เป็นเพียงพยานบอกเล่า เพื่อให้ศาลนั้นสงสัย ศาลฎีกาได้วินิจฉัยว่า ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญนั้น ไม่จำเป็นต้องให้ศาลเชื่อเสมอไป ในยะคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4299/2534 และในยะคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3117/2535 คดีลุงพลให้การปฏิเสธมาโดยตลอด ตามข่าวตำรวจฝ่ายสอบสวน มีพยานหลักฐาน ตั้งแต่การตรวจสถานที่เกิดเหตุ การเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน การส่งมอบวัตถุพยาน การตรวจพิสูจน์ จนกระทั่งการสรุป มีความสำคัญมาก ฝ่ายโจทก์ต้องพิสูจน์ให้สิ้นกระแสความ ทั้งนี้การเก็บวัตถุพยานตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แม้แต่ก้อนกรวดในที่เกิดเหตุที่ใกล้ชิดกับศพ ตำรวจต้องเก็บไว้เป็นหลักฐาน เบื้องต้นตามข่าวพยานแวดล้อมฝ่ายตำรวจให้การไม่อยู่กับร่องกับรอย กลับไปกลับมาย่อมมีเหตุสงสัยควร ก็เป็นหน้าที่ฝ่ายลุงพลต้องพิสูจน์มีแนวฎีกาคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 238/2536 ดังนั้น คำแถลงของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่แถลงข่าวแต่ละครั้ง ถือว่าเป็นพยานหลักฐานอย่างหนึ่ง ที่ทางฝ่ายจำเลยจะหยิบฉวย โอกาสใช้เป็นประโยชน์ในศาลได้ ยิ่งคำสัมภาษณ์ ของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ได้ให้รายละเอียดกับคุณมดดำในรายการแฉ ว่าตำรวจพบเส้นผมที่กระเป๋าถือของป้าตอ ถือว่าเป็นพยานสำคัญในที่เกิดเหตุ ยิ่งไปกว่านั้นยังได้ลงพื้นที่สืบสวนเรื่องนี้มานานกว่า 6 เดือน นั่นเขารู้หมดว่าใครคือคนร้าย อันนี้ถือว่า เป็นพยานสำคัญที่คู่ความทั้งฝ่ายโจทก์หรือจำเลยต้องนำมาศาลเพื่อพิสูจน์ถึงขั้นตอน ต่างๆในการแถลงข้อเท็จจริง ต่อสื่อมวลชนว่าตนเองนั้น 1. เป็นพยานผู้เชี่ยวชาญ วงเล็บก็ไม่น่าจะใช่ 2. นักกฎหมาย หรือไม่วงเล็บยังเรียนไม่จบ 3. เส้นผมที่พยานอ้างว่าอยู่ในจุดไหนในตัวป้าตอนั้น มีความยาวสั้นเท่าไหร่เป็นสาระสำคัญสีของผมเป็นองค์ประกอบ 4. พยานเห็นกับหูหรือเห็นกับตาที่สามารถต่อจิ๊กซอว์ได้สมจริงเพื่อไม่ให้ประชาชนสับสนได้ คู่ความ น่าจะเอามาเป็นพยาน ศาลเพื่อให้ได้คำตอบ ที่สิ้นกระแสความฉะนั้นพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นั้น ด้วยเครื่องมือซินโคตรอน หรือเครื่องจับเท็จ มีลักษณะเป็นเพียงความเห็นในทางวิชาการ ย่อมไม่อาจนำมาพิสูจน์ทราบ ถึงข้อเท็จจริงอันเกี่ยวกับการกระทำผิด ของจำเลย เป็นที่แน่ชัดได้ ความเห็นของผู้ชำนาญด้านทาง นิติวิทยาศาสตร์ยังไม่อาจรับฟังได้โดยปราศจากข้อสงสัยว่าจำเลยเป็นคนร้าย กระทำความผิด ตามข้อกล่าวหา ตามนัยยะคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 734/2553 จึงเป็นกรณีศึกษา ขอบคุณข้อมูลจากดร.สุกิจ ภูลศรีเกษมครับ
ก็เป็นเรื่องประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากแฟนคลับลุงพลนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ